สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาวสวนลำไย ทั้งจันทบุรี และทางภาคเหนือ วันนี้วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แทนคุณแผ่นดินไทย มีความจำเป็นนะครับ เพราะว่าเราถูกตั้งคำถามมามากมายจากเพื่อนสมาชิก จะราดสารยังไง ราดไปแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ วันนี้เราจะไม่พูดกันเยินเยอะ เพราะรายละเอียดนี่คิดว่าเพื่อนสมาชิกก็จะมีความรู้ความสามารถกันไปหลากหลาย แม้แต่อย่างสูตรการราดสารก็หลากหลาย แต่วันนี้เรามาคุยกันเพราะอะไร การทำลำไยนอกฤดูกาล ที่ประสบความสำเร็จคือทำแล้วผลผลิตตอนเก็บมีความสอดคล้อง กับช่วงเวลาที่ตลาดต้องการ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่สวนลำไยของ จ่างูนะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมร้อยตรีพคนันท์บุญมี เจ้าของสวนลำไยอยู่ที่หมู่สามตำบลทรายขาว อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีครับ
วันนี้ที่จะพูดในประเด็นสำคัญจริงๆแล้วมันเป็นประเด็นพื้นฐาน ซึ่งเพื่อนๆสมาชิกลืมกันไปหมดแล้ว ผมเคยพูดเรื่องนี้เนี่ยเมื่อสิบปีที่แล้ว ไม่ใช่ว่าเรานึกอยากจะทำลำไยนอกฤดู นึกอยากทำเมื่อไหร่ทำได้ ทุกคนก็ท่องอยู่ในใจสะสมอาหารทางดินสะสมอาหารทางใบนะครับ แล้วก็ ถึงเวลาจะราดก็ราด อย่างลำไยอาจสมมุติว่าตอนนี้ที่เรามาคุยกันวันนี้เพราะอะไร ลำไยที่จะออกสู่ตลาดในช่วงตรุษจีน ซึ่งเป็นช่วงที่ราคาสูงสุดของลำไยนั้น จะต้องดำเนินการ ราดสารเนี่ยภายในเดือนมิถุนา ถึงจะ สามารถเก็บเกี่ยวได้สอดคล้องกับเงื่อนเวลา ซึ่งตรงนี้นี่ก็แม้แต่ ท่านเจ้าของสวนเองก็ได้ทดสอบ กันมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ทีนี้ที่มันทำไม่สำเร็จเนี่ย แล้วมีคำถามมากมายเพราะอะไร เพราะเราไม่เข้าใจว่า มันถึงเวลาเหมาะสมที่จะราดไหม พอเรารู้รู้ วันที่กำหนดในปฏิทิน พอนับถอยหลังมา ก็จะราด ผมจะขออนุญาตอย่างนี้นะครับ ที่ท่านบอกว่าท่านสะสมอาหารทางดิน สะสมอาหารทางใบ ใบที่สอง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า วันที่เหมาะสมกับการราดสารควรเป็นอย่างไร เอา ข้อที่หนึ่งก่อน วัน ที่เหมาะสมในการราดสาร ลำไยคือ ท่านต้องจดจำตั้งแต่ใบที่สอง ซึ่งท่านจะ ดำเนินการราดในชุดที่สามนั้นหรือจะเป็นชุดที่หนึ่ง จากใบชุด จากใบขิงชุดที่สองก็ตาม ให้ลำไยของท่านออกใบขิงมา แตกเป็นใบอ่อน วันที่เหมาะสมก็คือนับวันที่แตกใบขิงเป็นวันที่หนึ่ง แล้ววันที่ราดสารที่เหมาะสมที่สุดคือวันที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบห้า เพราะอายุใบลำไยจะ แตกใบขิงจนเข้าแก่ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ วันแล้วแต่ความสมบูรณ์ นะครับ นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง นั่นคือเงื่อนเวลาที่เหมาะสมที่สุด ทีนี้ จะเรียนกันยังไงถึงจะเข้าใจกันชัดๆจะขออนุญาตอย่างนี้นะครับ ต้นไม้ สื่อสารกับเราด้วย ภาษากายก็คือต้น ใบของเขา ถ้าเราไม่ใส่ใจเรื่องพวกนี้หรือมองข้ามเรื่องพวกนี้เป็นต้นไป เขาก็จะไม่ตอบสนองหรอกครับตามที่เราต้องการ พอเรารู้กำหนดแล้วล่ะว่าตั้งแต่ใบขิงแตกออกมาจนถึง สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า วันช่วงเวลาตรงนั้นคือช่วงเวลาเหมาะสมเนี่ย ทีนี้ การที่เราก่อนหน้านั้นทำมาสะสมอาหาร ท่านทราบได้อย่างไรครับว่าสะสมมาครบถ้วน แต่ลำไยเขาบอกบอกเราครับด้วยภาษากายของเขา เดี๋ยวเราไปดูกันชี้กันให้ชัดว่า ภาษากายที่ลำไยพูดกับเรานั้น เขาพูดด้วยอะไร ภาษากายที่พูด ถึงนั้น นี่คือตัวอย่างที่หนึ่ง ถามว่าเขาตอบอะไรกับเรา บางทีบางท่านนะครับไม่ได้ใส่ใจกับต้นไม้ของเราหรอก นึกว่านี่คือใบลำไยนี่คือที่จะพามาดูต้นนี้เช่น เนื้อเยื่อเจริญของเขานะครับเนื้อเยื่อเจริญอยู่ที่ไหน เนื้อเยื่อเจริญอยู่ที่ ช่องระหว่างข้อใบนะครับ ยิ่งมีลงมาลึกเท่าไหร่แสดงถึงความสมบูรณ์ในการสะสมอาหาร ที่ผ่านมา ตรงนี้ แต่ละท่านสามารถไปตรวจสอบดูในสวนตัวเองได้ ต้นที่ไม่มีความพร้อมเนี่ย มันจะไม่มีเนื้อเยื่อเจริญตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับ นี่เนื้อเยื่อเจริญตัวนี้โผล่ขึ้นมาบอกว่าสมบูรณ์ละ ที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยพร้อม พร้อมที่จะ พ่นสารเพื่อให้ออกดอกหรือไม่ดูตรงไหน นี่ครับนี่คือจุดที่เราจะเห็นกันคือ นี่แหละครับยิ่งตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลย ก้านท้องเนี่ย เห็นไหมครับ ท้องที่ก้านของใบเนี้ย เราจะเห็นว่าอะไร เขาโป่งออกเลยเห็นไหมครับ ถ้าภาษาวิชาการที่เราพูดพูดกันก็คือ ตั้งท้องแล้ว ก็คือมีความพร้อม ซึ่ง ท่านเจ้าของสวนก็สามารถถ้าไปเข้าไปตรวจสอบของสวนตัวเองได้ ถ้าไม่มีการสะสมอาหารที่พร้อมเพรียง โอกาสจะเป็นอย่างนี้ไม่มี จะเป็นก้านขึ้นมาตัวโดเลย เป็นก้านก้านเล็กๆเท่ากันอย่างเงี้ยไปจนถึงก้านใหญ่ จะไม่มีอาการ ที่เป็นลักษณะของ อวบอ้วน อยู่ที่โคนข้อ ทุกข้อที่อยู่กำลังอยู่ และแม้แต่ข้อที่กำลังจะ เป็นหางปลา หางปลาที่เห็นนี้ครับ นี่คือเตรียมตัวที่เราจะราดสารและทำ ช่อดอก ซึ่งเป็นช่อของลูกต่อไป นั่นหมายความว่าพลังงานซึ่งอยู่ในเนื้อเยื่อเจริญทั้งหมดตรงนี้ครับ กำลังรอการกระตุ้นให้ออกเป็นช่อดอก พามาดูความพร้อมของต้นนะครับ ที่เตรียมตัวจะราดสาร ถ้าสังเกตดู เพื่อนสมาชิกก็จะดูเห็นจากภาพว่านี่ละเพสลาด ผมถึงไม่ใช้คำว่าเพสลาด กับทั่วๆไป เพราะทุกสวนเราจะให้ทำการบันทึก ลำไยขนาดอย่างนี้นะครับ อายุประมาณ สามสิบ วัน อีกสิบ อีก สิบสอง วัน พร้อมทำสาร ทีนี้พอเรามาดูเสร็จเรียบร้อย เฮ้ย แล้วอย่างนี้จะออกไหม ลักษณะอันนี้ เอาเป็นว่าต้นนี้แล้วกัน ต้นนี้ต้องมีร้อยโลขึ้น ปีที่แล้วในสวนนี้มีต้นที่ เล็กกว่านี้ครับ ต้นดึงเราเก็บสถิติไว้ก็คือร้อย ร้อยสามสิบกิโล แล้วลูกเสมอด้วยนะครับ ทีนี้ที่พามาดูนี่ดูอะไร เห็นไหมครับ เห็นดูช่อ ไข่ปลา ซึ่งตรงนี้แหละครับ ประมาณวันที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับ เราก็จะราดสาร เนี่ยครับเขากำลังมีความพร้อมแล้ว ทีนี้ความพร้อมมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ตรงเดียว ลำไยที่สมบูรณ์ไม่ได้ออกแค่ตรงนี้ไป สิบยี่สิบ ลูกนะ อาจจะออกได้ลงมากที่สุดตามที่สะสมอาหารไว้ และสิ่งหนึ่งที่ไม่ลืมเลยก็คือเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คือการตั้งท้องของจริง ถ้าเผื่อไปไปดูต้นที่ไม่มีความพร้อม มันจะไม่ออก อวบอ้วนในช่วงหนึ่งนี้ ทีนี้ลอง ลองดูนะครับ จะดูให้ดูทั้งช่อเลย นี่ไข่ปลา นี่ใบพี่เลี้ยง ซึ่งจะเลี้ยงนั่น แล้วดูถึงความพร้อมของเขา เนี่ยครับ นี่คือใบ ใบที่ผ่านการสะสมอาหารมาแบบสมบูรณ์ นะครับ เขียวมันวาวหนา ยาว นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะสะสมอาหารหลังจากถูกกระตุ้นด้วยสาร ส่วนท่านจะใช้โพแทสเซียม ใช้โซเดียม อันนั้นสุดแท้แต่ความ ความชอบนะครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นอยู่ ในส่วนตรงนี้ตลอดเวลาคือใบพี่เลี้ยงพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยครับ เนี่ยมันจะเป็นใบใหญ่ งาม พร้อมที่จะดูแล ทำลำไย มีสภาพแบบนี้ได้ ราดสารยังไงก็ไม่ผิดหวังนะครับ ซึ่งท่านที่บอกว่าราดไปแล้วไม่ออกซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่ออก หรือแม้แต่กระทั่งว่าออกแล้วเป็นแส้ ก็เป็นเพราะว่าขาดความสมบูรณ์ในลักษณะอย่างนี้คือ ใบที่หนึ่ง ที่สองเป็นชั้นขึ้นมาเนี่ย จนมาถึงใบพี่เลี้ยงซึ่งรอการออกดอก กระตุ้นปุ๊บ ก็จะดำเนินการได้ นั่นคำว่ากระตุ้นก็ไม่ใช่นึกอยากกระตุ้นก็ทำได้ เราจะฉีดในช่วงวันที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า ก็ขึ้นอยู่กับ ความพร้อมของทางท่านเจ้าของสวน อย่างนี้ล่ะครับ เพราะลำไยทำนอกฤดูกาล ไม่ใช่นึกอยากทำก็ทำไปเมื่อไหร่ ครับก็มาถึงข้อสรุปที่เราพยายามจะ พูด ให้กับพี่น้องชาวสวนลำไย เอาเป็นว่าทั้งประเทศแล้วกัน ต่อไปนี้ท่านจะรู้จักภาษากาย ต้นลำไยว่าเขาสื่อสารกับท่านว่าอย่างไรบ้าง แล้วท่านเองเมื่อได้รับทราบการสื่อสารของต้นลำไยท่านก็จะทราบเองด้วยเหมือนกันว่า ท่านบกพร่องในส่วนใดบ้างนะครับ อย่างสวนสวนของจางูที่ผมพามาวันนี้ สังเกตได้ว่าใบไม่มีการถูกรบกวน จากศัตรูพืชเลย ใบ ควบคุมดูแล ตามอายุของเขา แล้วจะราดสาร ตามเงื่อนเวลา ที่ถูกกำหนด นะครับไม่ใช่นึกว่าวันนั้นอยากราดวันนี้อยากราด เราทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพราะการราดสารลำไยเนี่ย ตั้งแต่ราด นับจากวันลงดินแล้วเนี่ยไปจนถึงเก็บเกี่ยว โดยปกติใช้เวลาหกเดือนสิบห้าวันจะเป็นช่วงที่ลูกลำไยสวย เหมาะสมกับตลาด อันนี้กำหนดเอาไว้วันที่ สิบเก้านะ
สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าลาดสาร
สิบเก้า มิถุนา หวังผลในการเก็บเกี่ยวครบเจ็ดเดือนจริงๆก็คือสิบเก้ามกราแต่เราไม่ได้เก็บตอนนั้นนะครับเก็บก่อน ก็จะสอดคล้องเหมาะสมกับการที่จะเก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์ขนส่งไป เมืองจีนซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุด ของลำไย ตรุษจีนปีที่จะถึงนี้คือวันที่สิบกุมภาพันธ์ ของก็น่าจะเดินทางไปถึงที่นู่นได้ ภายในสิ้นเดือนมกราหรือไม่เกินวันเลขตัวเดียว ของเดือนกุมภาพันธ์ นี่ครับ นี่คือการทำลำไยนอกฤดู และเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุด ท่านลองคิดดูว่าท่านลาดแล้วท่านก็ลาดไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย เก็บกันก็ที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง บาท เดือนไหนก็ไม่รู้ แต่การทำลักษณะอย่างนี้เรามีเป้าหมาย ซึ่งตรงนั้นราคา สี่สิบ บาทที่เป็นขั้นต่ำ ปีที่แล้วขึ้นไปจนถึง ห้าสิบ กว่าบาท เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดทั้งปีไหมไม่นะครับ มีตรุษจีน เชงเม้ง ศาสตร์จีน ซึ่งศาสตร์จีนก็จะควบเกี่ยวไปกับวันชาติจีน แล้วก็ ขึ้นราคาเล็กๆก็คือช่วงปีใหม่ มีแค่สี่ช่วง เพราะถ้าไม่ใช่ตรงสี่ช่วงนี้ เราทำไปหนึ่งเหนื่อยเท่าเดิม ค่าใช้จ่ายเท่าเดิม อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ แต่ไม่สามารถที่หา หาผลผลิตที่จะทำให้เกษตรกรสามารถจะ ลืมตาอ้าปาก หรือได้อัตราส่วนที่สูงขึ้นจากพื้นที่เดิม ต้นเดิม ทุนเดิม ในนามแทนคุณแผ่นดินไทย ซึ่งเราก็ตระเวนดูแลพี่น้องชาวสวนลำไยของเรา แล้วก็ให้คำแนะนำ ใน YouTube ใน ไลน์ หรือโทรเข้ามาปรึกษา เพราะเราอยากเห็นพี่น้องชาวสวนลำไยของเรา ลืมตาอ้าปากได้ มีช่องทางเดินที่มีความชัดเจนมากขึ้น ครับ ก็สรุปสุดท้ายนะครับ สรุปสุดท้ายก็คือวันนี้จริงๆ เป้าหมายก็คือว่าท่านจะทำไม่มีใครว่าว่าท่านท่านอยากจะทำเมื่อไหร่ แต่ขอให้ศึกษา ขั้นพื้นฐานของต้นลำไยว่า ขณะนี้เขาเป็นอย่างไรแล้ว ถ้าเราศึกษาเขาจนเข้าใจ เรียนรู้ภาษากายที่เขาบอกกับเรา เติมหรือลดบางเรื่องให้เหมาะสม นี่คือขั้นพื้นฐาน ส่วนที่จะไป ตีลังกากันไป แก้ไขกันไป ถ้าไม่ไม่ออกแบบนี้ หรือทำแล้วใบกำลังเยอะๆ เราจะใส่ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ ไล่ไนโตรเจนไหม เราจะใส่ ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ กดใบอ่อนหรือเปล่า พวกนั้นเรายังไม่พูดถึงนะครับ ขอให้ รากฐานและมาตรฐานการดูแลสวน อยู่ในพื้นฐานขนาดนี้ยังไงก็รอดครับ